ท่านผู้ชมเคยคิดเล่นๆไหมว่าท่านผู้ชม เคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าเหตุการณ์หนึ่งนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับ เรื่องใกล้ตัวของท่านผู้ชมอ่ะเกี่ยวกับอาการโดนผีเข้า อาการโดนผีเข้าคืออะไรท่านผู้ชมเคยเห็นใน ทอล์กโชว์หรือทีวีไหม ที่เขาจะเจอหมอ มาไล่พวกผี แล้วพวกผีเนี่ย ส่วนมากเนี่ยท่านผู้ชม จะนอนกลางวัน แล้วกลางคืนมันจะคึก อันนี้เป็นอาการของพวกโดนผีเข้านะท่านผู้ชม ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีห้าสิบห้าสิบคนบางคนเชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ เพราะว่าอาจจะไม่ได้เกิดกับตัว ท่านผู้ชมหรือ คนอื่นก็ได้ อาจจะเป็นแค่ คน ทำงานเหนื่อยๆมาเข้ากะอะไรอย่างนี้แต่ว่าอาการคนโดนผีเข้าเนี่ย จะเหมือนกับว่า